จับเอง จับไปแนนเด้อลูกเด้อ เวลาเดี๋ยวลูก
คักคัก
นัดพบคนหา ที่เงินพักต้นดูสุสาน
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้
อันนั้นใช้ละพี่ ถึงไม่ใช่หอย ไอ้ไอ้
กินเลย
กินข้าวกันลูกกินข้าวไว้ อะไรแม่สิปอนกับปลานี่นะ
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่สุภูทุกคน เมื่อนี้สิใส่งานรถไถเนาะพี่น้อง สิออกหน้าสิออกไปกินข้าวหน้าพี่น้องเลย เตรียมของเออของอุปกรณ์ไปกินข้าวหน้าครบสุดเนาะโอ้ หมอยังล่ะฮะ
หมูแกงทำไมหมูแกงทำไม
หมอแกงหน่อไม้เนาะไปกินแกงหน่อไม้อยู่หน้าพี่น้องเลยโอ้มีหอดเบียร์ผู้เนาะมีหอดเครื่องเสียงผู้ใดพี่น้องผู้เนาะ ไปกับทีมงานไอไอเอื้อยเพิ่นเนาะ ไปเบิ่งกันว่าจังไดเนาะ พาถ่ายขึ้นก่อน วีโก้ข้อยาวฮะ โอ้หนอดกระดุดเลยตัวนี้ วีโก้ข้อยาวกระบะข้อยาวฮะ นี่ เอ๊ะไปกับพ่อปะ เฮ้ยไปดอกขาโฮมขาโฮม นี่
แล้วก็นางลูก
เครื่องเต็มรถเลย
ยืนปีนน้ำท่านอะไร เออ นักถึงที่นี่แหละ จับจับจับออม เอาเลยแค่ไอ้เสือไปใจแบบนี้จับ
ครับพี่ดี ถ่ายถ่ายทางนั้นเลยล่ะ ถ่ายทางทางหลังเนี่ย ถ่ายทางหลังนะ
เอ้ย
ถ่ายออกไม่ดูนะพี่
นี่ว่าอะไร ได้บอกไม่ดู
จับดีๆเด้อ ไฟได้รถก่อน
ลูกน้อยลูกน้อย พ่อหลาบอกไปเอ้ย
แม่แล้วบอกว่ารถมันได้
ยับไม่ออม เจ้าแค่หน่อยจับ
จับดีหลัง โอ้นมดีเนาะ
แม่จับ
ผมมีเต็นผมมีเต็น
ว่า ข้างข้าง รถข้างเราไม่ว่าอยากที่
นมดีฮะ แน่ บ่เห็นบ่นี่ ฮะ ปกติมันกระโดดลงๆหมดแล้วนะมันนมเลย
เดี๋ยวแต่ว่างเด้อ เอาเล่นคนมาเด้อแต่ว่างเด้อ
จับดีๆ
อ่าเราโบโบเฮว่าเราโบโบอ่ะเอเอ เอมาเกมาเก เฮ้ยมาเก
ระวังระวังขอตาลูกครับวางไม่ยืนได้เลย ไอ้ดอกจับน้ำพุมันไม่ยิงขัง
ปวดนะ มีขี้ยับ แย่ยับให้อีวันนะ อ้าวมาเกมาเกมาเก
ใส่หมอ
เอามาโบมาโบมาโบมันเย็นโบมาโบ มันเย็นเลยขับมาโบ มันไม่ได้กินไปส่งเมื่อกี้มาเกมาเกเอาเอา มาคือมา เอาเอา
โอ้ ไปบ่ได้เนาะ
นั่งโต นั่งโตมาลูกมา
แม่รับผู้โดยสารอีกก่อน
เอ้มาเกมาถือละไม่ทีมาเก
หนึ่งที่แบบ พ่อได้หรือว่าแม่งไว้ มาลูกมานั่งให้ให้สลามานั่งสิ
เต็มมากมาเนี่ย แต่ลานี่ก็สองร้อยโลละ
มาลูกมา
เก้าสิบเก้า
จะมาเปียกได้ลูกเองโอ้สามเจ็ด
โอ้ พี่
จะมาเปียก
โบ
เปียกได้ดิ
ไปไปขึ้นขึ้นขึ้น
แม่เราไม่ได้จับค่ะ
นั่งนั่งนี่นั่งนั่ง จับกันน้องนั่งนี่เจ้าครับผม
สบายดี
นั่งนั่ง
โอลี่
เออ
สบายดีนะมาที่ลูก
เออ
ที่สบายดีลูกแม่พักกัน นั่งกับนั่ง นั่งหวังเลย
สิงสิง
เลี้ยป้านั่งเบียร์ค่ะ
นั่งเมืองนี่เจ้าอะไรนั่งเมืองนี่เออ เออ
นั่งเบียร์หันไม่หน่อย
โตและ
โอ้ยไอ้ผู้ชายอยากไปกินอะไรต่าง ตารามน้อยค่ะ นั่งเบียร์หน่อย แล้วก็ที่หลังก็คือ ที่ยอกกัน
ใส่ซ้ายเดียวอย่างนั้นบอกขึ้นอยู่
แล้วสองสายบ่ขึ้นบ่
บ่ใส่ซ้ายเดียวอย่างนั้นบอกขึ้นมาจัก ใส่ซ้ายเดียวใส่ก้มไว้
ขึ้น ขึ้นนี่ดอก
ก่อนมือได้ป่ะทำดอกใส่มือ
ก็คือบ่ใส่สองสามสายบ่ใส่อันหมดบ่มีเรื่องสนี่บ่สายมัน
ในโลก
เนี่ยจะบอก คือเก่ง
เนี่ยยังไม่เห็น เออบอกไม่อยากเห็นนะของอะไรเนาะ
โอ้ยแต่เนี่ยมีรู้จักมาเด้อ
โอ้ล่ะวันนี้หน่อยโดนจับ
ไปแนนเด้อลูกนะ
หน่อยหน่อยนะ
ใช้เลขหนึ่งที่
เล็กนั่งกันนี่
กินนะ ต้องมันแห้งมันไหนวะ
จับ
โอ้ย นักแล้วไหมล่ะ ขึ้นขึ้น มันสายเดียวมันบ่แห้งสายเดียว
มากินบัง ไอ้ดีหน่อย แม่ นะ
น้ำเด้อน้ำเด้อ
น้ำเสียบุ่มแล้ว
เออนั่งนั่งลงเออ
ดำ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  ตังติงตู้ติงตังติงตู้ ตังติง
เด้อน้ำเด้อหมดเด้อหมดเด้อนี่เลย
เชิญหน้ากันแล้ว แล้วว่าแต่เราแล้วแล้ว โอเคบอกมาบอกแก
ค่อยค่อย โอ้หอแล้วหอแล้ว
แพงแพงเอ็ดเอาเอาดอนเออเดี๋ยวค่ะ
หม้อวะหม้ออะไร
มาหมอแกงน้ำมันจ้าเอาไปเลย ใช่เลยนะเอาไปใส่ละ
นี่ว่าป่าอะไรซ้ำนี่ว่าป่า โอ้โอ้
ไปไปหาพ่อปลานุก
สมาชิกหลายไปจะมา
มีแต่พ่อลูกอ่อนแม่ลูกอ่อน
เนาะ อ่ะ ให้องค์ดำนะ
หน้าบาวกลพี่น้อง
องค์ดำลงลง
โอ้เขามองอ่ะมีเลย ให้นี่ แม่น้ำคิงเจ็บท้อง
ดูข่อยว่าเอาตัวไหนได้ดูข่อยนี่ฮะ นี่ว่าปลาวานแห้ง
มันบ่แห้งพี่น้องเขาใส่สายเดียว เพราะว่า หล่องนี้มันเป็นหล่องไหวมันเป็นหล่องแห้งเนาะถ้าเอาขึ้นเอาขึ้นหล่องเทิงนี่จะแห้งพี่น้อง ขึ้นหล่องเทิงจะแห้งเนาะ หล่องเทิงจะแห้ง
เออบาดบ่ได้แถวนี้ยังไปนั่นเลยเพิ่นเอาไป
โอ้มาเร่งเลยเครื่องเสียงเฮา
ยัดเลยดู
ลงแบบนั่นนี่เลยนี่
บ้านแม่อยู่นองนี่วะ
เอาเปิดเปิดลักๆมึง โอ้ ฮะ เปิดดูพี่บ่ อู้ คักคัก
นัดพบคนหา ที่เงินพักต้นดูสุสาน จากไปลาลา
โอ้
จึงหวนกลับมาหาตาคม เจ้าอยู่จังได้ สามไว้เมืองแก้วอุดม ผู้สาวนาปูนเอวกลมอย่าลืมเด้อคำสัญญา
ปิ้งปูปิ้งปลา
อดีตฟังใจ ข่าวได้สมเขื่อนน้ำเงิม คอยหักบ่ลืมกับสาวล้อมเงิมทาลา ทาลาทินแก้วท่าสันสาวสวยโสภา อย่าลืมว่า
ของของจะกินกับ
แกงทำไม
แกงหน่อไม้ ปิ้งปลาดุกแห้งพี่น้องเอ้ย เข้ากันคักอยู่หรอก
ลงทักหัวตะเกียบจะได้เย็นผมมาลงกัน
ใช้จอบเอาจอบน้องแน่มันแกล้งทีเมียจอบ
มวยเทียงสิบ่ฮักว่าเทียงนี่
โอ้
รับประกันเนาะ
เอาประกันนั่นสิบปีเลย
โอ้แม่งอยู่เมีย
เขาผมไปในเกเซ็ตหลาย
ไม่แต่อีแม่บอกว่าเอาจอกฉันก็มีจอก
อย่างกันนั่นเลย
เสียตู้เลยทำประกัน
เอาเยอะไปเอาจอกให้ลูกมาแจกสี่พัน
บอกกันค้างตัวนี้ได้ นี่เครื่องสามตัว
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้
โอ้จะได้เอามาเอามา
แกงไม่ใช่หอย
สิเบิดยามเลยได้หน่อไม้นี่
ว่านั้นคอยเปิดเขาจะได้
พอเปิดก็ได้ฉันกินเขา
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนเนาะ
เขามันไอ้เจ้าคอยเปิด
กินข้าวฟังเพลงกินบ่แสบนะ
บาย
หึ
ต่ออยู่
เนี่ย เนี่ย
โอ้มีหอยมีหาง
กันเยอะเอาเยอะ
เอาโจได้แกหน่อยโจได้เลยเอาเลยไปไหนกินอะไร
ว่ามันหลายแต่ว่าเขาเว้ย
โอ้
ได้กินหมดนะ
ผักกระทินเนาะ
เอาหมอไหมนะ
หมอหมอเขาเนี่ย
เดี๋ยวไม่กินข้าวไอ้เอ้ย
หลายคน
มีเป็นขยะตอนนี้เขา
ไอ้ไอ้ไม่กินข้าวกันลูกลงไปโฆษณาแล้ว
หัวถึงเรื่องแล้ว
กินเลยนะ
อะไรแม่สิปอนกับปลานี่นะมันแดดแล้วนี่
มันแกงใหม่ถูกกันมีอีหรอ
อะไรมาท่านมาบ่
ได้อยู่แต่ก็ได้เบิร์ดได้เดี๋ยว
จะเริ่มจะเรียกท่านมาบ่
มันที่เบิร์ด
อยู่เวียงอยู่มื้อนี้อันเฮ็ดสัญญา
มาเลยมาเลยพี่น้องกินข้าวน้ำกัน
เขาสามัคคีเด้อ
ข้าวสามัคคี
ใครกดดิ
เอาเราถ่ายรูปด้วยส่งให้ไปเริ่มลง
กูพันเทียนมึงสองคือจะขึ้นจะขึ้นปลาน้ำกันเกี่ยวปืนเกี่ยวยังขึ้นแน่พ่ายถุงขึ้นไปพอตะไก่
กูก็มาเตือนข้าวนะ
เริ่มเศร้ามากไม่โตหายดิป้าจะของฟันเกี่ยวอีกนี่
แบ่งไอ้หัวเนี่ย
ว่าแต่ว่าท่านมาว่าสิให้จะว่าแวอยู่พ่นกุ้ง
ขามาอะไรขามา
ป่าอยู่พ่นกุ้ง
โอ้คักคักคัก
สี่โมงถึงสิบเอ็ดโมง
กินอยู่ตรงหน้าอันแต่เปลี่ยนบรรยากาศ
บ่พอกันบ่ บ่กินเดียวเดียว
ผมกินหน่อยที่บริกินเนาะ
ปลากินปลาย่างมา
บอลปลาลูกเขาเลยยีหรอ
วันอาทิตย์วันเสาร์บ่นะมะ
รถแต่ก็เป็นแหงเนาะ
บ่คน
มีตัวอย่างสองตัว
นี่เด้ปลาดุก
สี่สิบห้า
มันมันสองคน
เหรอวะ
นี่เด้ปลาดุก
อยู่ก็เริ่มได้ก็บ่แล้วนะว่ามีสองมีสามคัน
แม่นายจะไปไปอยู่เรียนไปรักษาวันที่สามผมมา
มันคนบ้านแห่
เจ้าเขาเกิดเดือน
จักนี่กับ
มันมันมันบริษัทเดียวกันดีบ่
กันนี่
พอเจ้าพ่อหน่อยไป
เราบ้านบ้านไงกัน
คนซัก
ขามาที่ละไปบอก
มาเลยละ
โอ้โห
บ่เป็นกินข้าวลูกไว้
เราทานเลยเราจะบ่ได้ไปแม่ว่า บริสุทธิ์เมื่อ
หลังจากที่กินข้าวกินน้ำแล้ว พวกไอ้ายเอื้อยเพิ่นก็ พักกันม่วนชื่นเนาะพี่น้อง เพราะว่า ถือเบียร์มาสามแก๊สพุ่น แต่ว่าขอยบ่ได้กินเนาะ เขาพรรษาอยู่พี่น้องเลย นี่จะมาขาเตรียมหาปกคนเมื่อ <laughs> ตู้ก็ค่าขนาดพี่น้องเลย ใส่แว่นเนาะเสียงลังคัก ฟังเบิดมือนะก็ยังบ่เบิดกันสากเต็มๆ บรรยากาศ
แบ่จะเป็นไรกินบ่แบ่เอ้ยไปสิกว่า
ฮะ
แบ่เฮาหลายบ่หลายจริง
บารอนสิกว่า
แบ่เฮาหลายไหน
ไลฟ์สด
โอ้
อันบ่กินนะ
สมองนี่ วนว่ายซ้าย
ทำไงได้
เดี๋ยวเรา
สอนสอนคนเขาภาษา
อีข้านกลัวเลย
เจ้าเขาภาษาอยู่เฮือนแต่ผู้อยู่บัดนั่นอยู่บ่ได้เขาภาษา
อยู่วัด
ยังยังบ่ได้
ไลฟ์สดไลฟ์สดไลฟ์เต้น
ยังบ่ได้ออกอยู่
เด้อไอ้ปุ้งเต้นนับไอ้ปุ้งเต้น
วันนี้จะมาเพิ่นออก
ไลฟ์สดก็บอก
เออออกภาษาออกภาษาด้วยสิบกว่ามื้อ
อันนี้เออมันจังคนจังเบิ่งนี่ไอ้ปุ้งขึ้นเต้นจังหน่อย
เสียแล้ว
เออ
บ่เคยอยู่วัด
ไปไปไปโอ้ บอกว่าเอาไว้นี่ไว้กิน
ฮ่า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 
โอ้ สานะเป็นคนขับรถเนาะ
ฮ่าไอ้รอดไอ้รอดไอ้รอด มากกว่าซื้อกล่องไหน
ไป
บ่เบรกดอก บ่เบรกดอกไปเด้อ
ชนรถก็ได้เลย
รถมาเลยแม่
ข้าไอ้ตัวเลย
ดึงขึ้นมาสุดเลยดิ
รถกระไรจังนั้นก่อน ได้ได้กูป้าป้าเลย ป้าไทยเป็นข้าวปกติ
เบื้องนี้เบื้องนี้ เบื้องนี้เบรกเบรกมันจะไปบ่ได้ พี่เบื้องเทิงพี่
โอ้ย
มันเป็นทีมเบกเพื่อทางหนาเด้อ
มันโมแมนเอาลงสุดลงอีก
โอ้ยจังแม่นโลดเจ้าก็ดี
แห้ง
จ้าจิราจิรา
กำเบื้องนี้ดิเออ คุย
ก็ต้องบอกอะไรเราเองเราเป็น